เริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนไหนคะจริงๆเคยจับโป๊ะได้ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ลูกค้ามารายงานที่บ้าน เพราะว่าลูกค้าเขาเหมือนว่าเราไลฟ์แล้วก็มันมีคนดูเยอะพอมันมีคนดูเยอะเนี่ยก็เขาจะเหมือนเขาจะต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็พูดเรทราคาขึ้นมาแล้วก็ ไม่ใช่ราคานี้นะ ไม่ใช่ราคานี้ราคาที่เราได้มันไม่ใช่ราคานี้ทำไมลูกค้าพูดเกิน เราก็ถามเขาเขาก็โกหกเขาก็บอกว่างานเนี้ย จ้างผ่านเอเจนซี่ต้องจ่ายเงินให้เอเจนซี่ซึ่งจริงๆไม่ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้งานเนี้ยเขาเป็นคนดีลกับลูกค้าเอง และดิฉันก็เห็น ดิฉันก็เอาเครื่องรับงานที่เขารับงานไลน์มาดูแล้วดิฉันก็เห็นจริงว่าลูกค้าโอนเงินมัดจำเข้าเขา20,000ซึ่งดิฉันก็คุยต่อหน้าเลยวันนั้นบอกว่า ทำแบบนี้ไม่ได้โอเคอะงานนี้ครั้งนี้ดิฉันก็ยังแบบกึ่งแบบเชื่อใจไม่เชื่อใจอยู่นะตอนนั้นเพราะว่ามันครั้งแรกก็เลยแบบคุยเปิดอกเลยแบบว่าทำอย่างนี้ไม่ได้โดยเฉพาะการให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองทำไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันส่อเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ ซึ่งไม่ควรทำเงินก็ต้องโอนเข้าบัญชีดิฉันโดยตรงเวลาที่แบบดิฉันต้องจัดการเรื่องภาษีเรื่องอะไรอ่ะดิฉันก็ต้องเป็นผู้คนจัดการใช่ไหมแต่มาทำแบบนี้มันไม่ถูกการที่ผู้จัดการให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองอ่ะมันคือเจตนาที่ส่อทุจริตอ่ะก็ไม่เป็นไรครั้งแรกก็คืออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องแล้วแล้วกันไปแต่อย่าทำอีกก็คุยกันแล้วก็คุยด้วยนะคะคุยด้วยถึงขั้นว่า เนี่ย ถ้าจะรับเงินส่วนต่างในฐานะที่เป็นผู้จัดการซึ่งผู้จัดการหลายๆคนเขาก็ทำกันก็คือ คุณจะบวกเท่าไหร่ บอกเรามาเช่นงานนี้คุณรับเท่านี้คุณขอค่าดิวงานหรือค่าอะไรบอกมา10,000 20,000หรืออะไรแต่ให้บอกตรงๆซึ่งพอเราพูดอย่างนี้ นางก็แบบไม่ไม่ไม่พี่ไม่เอาพี่ทำงานให้น้องพี่ขอแค่เครดิตให้มันเป็นเครดิตเป็นผลงานพี่พูดแล้วนะไม่เอา เพราะว่าอะไรถ้าบอกว่ารับส่วนต่างเราก็จะได้ไม่จ่ายเงินเดือนเพราะว่ามันเหมือนคุณมาเป็นผู้จัดการคุณจะเอามาเอาเปรียบเราเกินไปไม่ได้คุณจะรับทั้งเงินเดือนที่เราจ่ายเดือนละ30,000แล้วคุณจะไป รับส่วนต่างอีกมันบานตะไทยเกินไปมันเอาเปรียบกันจะรับทางใดก็ทางหนึ่งให้มันแฟร์ๆไปแล้วก็ต้องบอกจำนวนชัดเจน นางก็ไม่บอก นางก็ไม่บอกไม่บอกจนมันมาโปะไง